กอดกัน เลี้ยงกันซ้อยร่อยอยู่ <laughs> อีหยังกอดกันล่ะพี่น้อง <laughs> เออเนาะ ไม่ก็ได้เนาะพวกเจ้าก็เฮ็ดท่าทางไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ <laughs> มาเบิงมาเบิงเอาอีหลี <laughs> ลากโยงนะคะ กอดกันอ้อมล้อมอยู่พี่น้องจากโตยังกอดกัน <laughs> โอ้แม่นแล้วมันเป็นโตอย่างเนาะมุเจ้าว่า รากโยงนะคะรากโยงนะคะ ไม้รากเดียวค่ะ เบิ้งเบิ้ง นี่ไม้รากเดียวพี่น้องม้วนพันกันดู พันกันขึ้นดูค่ะไม้รากเดียวกันค่ะ ไม้รากเดียวนะ โยงจังหากเนาะแปลกดีเว้ยติดแล้วค่ะ ติดแล้วเนาะ ติดแล้วนะคะ ขึ้นยอดพร้อมพี่น้อง เบิ้งมันกอดกันดูพี่น้องเนี่ยเบิ้งเบิ้ง เจ้าเบิ้งเถอะมันกอดกันไหมเนาะ ผู้ท้ายคลิปกันเครื่อง ฮิว ไปต้นนี้ม้วนๆพี่น้อง ท่าทางเขาม้วนๆแม่ไปต้นนี้แม่ <laughs> ม้วนคือแม่ข่าว เบื้องรากเขาค่ะพี่น้องรากโยงนะคะรากโยงนะไม้รากเดียวเด้อ ไม่หากเดียวกันค่ะพี่น้อง ไม้รากเดียวกันนะคะกอดกันอ้อมล้อมอยู่พี่น้องมึง ลูกกอดแม่ กอดพ่อกอดแม่อยู่ มาเป็นครอบครัวเลย <laughs> โอ้ตัวอย่างละพี่น้องพวกเจ้าว่านะเบิ่งนู้น นะ ตะโกนะคะตะโก ตะโก รากโยงนะคะ พวก โยงคักโยงแน่ค่ะพี่น้อง รากเดียวเด้นะพี่น้องรากเขาเชื่อมกันเด้ นี่อันนี้ก็เชื่อมกัน กับต้นนี้แล้วนี่เบิ่งอันนี้ก็เชื่อมกันแล้วนี่ ติดกันแล้วค่ะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ย นี่นะ รากตัวนี้ก็เชื่อมกันแล้วค่ะนี่เห็นปะ รากนี่ก็เชื่อมกันค่ะพี่น้อง นี่รากโยงนะคะ ราคาเราขึ้นไว้หน้าจอนะคะขึ้นไว้หน้าจอค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ทักมานะ รวมส่งนะคะราคารวมส่งนะ ตอนท้ายคลิปว่าท่านได้คิดราคาค่ะพี่น้อง <laughs> ตอนท้ายคลิปว่าท่านได้คิดราคา <laughs> ก็เลยใส่ราคาให้เจ้าเบิ้งที่หลัง โอ้ย รากสวยนะคะรากสวย นี่ตรงนี้ติดกันนะคะนี่นะ ตรงนี้เชื่อมกันนะคะนี่ อันนี้เชื่อมกันค่ะ อันนี้ก็ไปเชื่อมกันข้างในนะคะนี่นะ นี่ รากนี่เชื่อมกันค่ะพี่น้อง โอ้รากนี่เชื่อมมานี่ โอ้หลายหากหลายรากเถอะเนาะแบบนี้เนาะ ติดแล้วนะคะนี่นะติดแล้วค่ะ รวมส่งนะคะนี่ราคาเราขึ้นไว้รวมส่งนะ เดี๋ยวจะมาตุ่มใหม่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาตุ่มใหม่อยู่ นะ โดนพ้อเทื่อนึงค่ะพี่น้องใหม่ทรงนี้นะ เบิ่งนะคะนี่นะฝั่งนี้นะ นางก็เอี้ยวไปกอดกันนะคะนี่นะ เนี่ย นางเอี้ยวไปหากันค่ะ อันนี้ก็กอดกันเฮ็ดอ้อมล้อมอยู่ค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยจากแนวใดเนาะมึงเจ้าก็ได้ <laughs> เอา ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องเนาะ ราคาเราขึ้นไว้หน้าจอนะคะ ทั้งเบอร์โทรทั้งราคาเด้อตะโกนะคะตะโกรากโยงนะคะ ต่อดำปึ๊ดค่ะพี่น้องเนาะไม้แก่แล้วนะคะไม้ขุดค่ะไม้ขุด แล้วก็ติดแล้วนะคะนี่นะ ติดแล้วค่ะพี่น้องนะ นี่ก็ติดนะคะ กำลังขึ้นอีกเพียบเลย นะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละ รากโยง กอดกัน เฮ็ดอ้อมล้อมอยู่ <laughs> รับไปละ